Round one ยกที่หนึ่ง
อ่ะลุยกันเลยครับยกที่หนึ่งนะครับ ชกกันสามยก ชกสามนาทีพักสองนาทีครับ มุมแดงก็คืออานิสบาซูลูเกียรติทรงฤทธิ์นะครับนักชกจากอเมริกา ส่วนน้ำเงินคือปานเพชรศิษย์ครูเจี๊ยบนักชกจากประเทศไทยครับ ประสบการณ์ก็ถือว่ายังใหม่ทั้งคู่ครับ แม่เป็นนโยบายของรายการนี้อยู่แล้วครับจัดเอามวยใหม่นะครับ มาชกกัน ก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับ มวยใหม่ได้โชว์ฝีมือครับได้สร้างประสบการณ์ครับ อานิสจากอเมริกาครับมุมแดงพยายามขวางครับ แม่แต่ว่าตีไม่ถนัดเท่าไหร่ พยายามจะฟันศอกครับอานิส อ่าคีบมา คีบมาตีครับ แม่ ทรงอาจจะไม่สวยครับแต่ว่าแม่ดูที่ความพยายามครับ ใหม่เจอใหม่ครับรายการนี้ อ่าพยายามฟันศอกครับอานิส ปานเพชร รัวหมัดสู้เหมือนกันครับ อ่าแล้วครับจังหวะนี้ล้มลงไป นี่เป็นไฟแรกของทั้งคู่เลยนะครับ ถือว่าใหม่แกะกล่องจริงๆครับ อ่ะก็ แหมนี่แค่ยกแรกนะครับ ดูพละกำลังครับใครจะหมดก่อน ปลายยกที่หนึ่งครับ เจอหมัดของอานิสครับศอกอีกที อ่าหมดยกครับ
End of round one.
กลับมาตามกันต่อครับยกที่สองครับ
Round two ยกที่สอง
มุมแดงก็คืออานิส บาสลูเกียรติทรงฤทธิ์ครับนักชกจากอเมริกา ส่วนปานเทพศิษย์ครูเจี๊ยบมุมน้ำเงินครับจากประเทศไทย ก็อย่างที่บอกครับมวยใหม่เจอกันเลยครับ ยังไม่เคยชกที่ไหนมาก่อนครับทั้งคู่ ดูฮะไฟแรก แม่ก็ถือว่าขยันออกอาวุธนะครับถ้าดูจาก การออกอาวุธของทั้งคู่ มีความพยายามสูงครับ พยายามขวางหน้าครับอ่ะแม่ไปหันหลังให้ อ่ะเตะต่อยเตะต่อยครับ ก็อยู่ที่พละกำลังครับใครจะหมดก่อนครับ โอ้แต่ณตอนนี้นี่ยังดูออกอาวุธได้ สม่ำเสมอครับ โดนบ้างไม่โดนบ้างครับแต่ว่า ก็พยายามที่จะขยันออกอาวุธ พยายามเตะครับทางด้าน ปานเทพครับ ปานเทพศิษย์ครูเจี๊ยบจังหวะนี้กรรมการนับเลยครับ โอ้โหแกบุกเพลินไปหน่อยครับอันนี้บาสลูจากอเมริกาครับมุมแดง เจอสวนล่วงลงไปให้มีการนับแปดครับ โอ้ยุ่งแล้วครับแบบนี้ อ่ะก็พยายามเร่งขึ้นมาครับหลังจากที่โดนนับไป โอ้แต่ว่าชักจะ ชักจะหายใจแรงครับ หมดหรือเปล่าครับ อ๋อมีศอกมีศอกมีศอกครับอ่าแล้วครับปานเทพก็พยายามโต้ครับ โอ้หัวใจสู้หัวใจสู้ทั้งคู่ครับอ่ามีศอกกลับด้วย ตอนนี้นี่หมัดศอกมีหมดศอกกลับครับอืมเอาเอาเข้าไปพยายามเตะครับปานเทพศอกอีกที โอ้เอาไปหันหลังยังไงดี แม่ไปทำท่าจะหมดแรงครับ ศอกอีกทีศอกอีกทีครับ โอ้โหดูครับ อ่าหันมองพี่เลี้ยงซะหน่อยครับ โอ้โหคนได้นับก็ใช่ว่าจะ มั่นใจได้นะครับณตอนนี้เพราะว่าอาการก็ไม่ดีเหมือนกันนะฮะ นี่ครับอ่าพยายามฟันศอก อ่าตีได้ไหมครับจังหวะนี้โอ้เรี่ยวแรงก็เหลือน้อยครับ
Push, walk forward.
นี่ศอกกลับ อ่าพยายามเตะครับหมัดของอานิสอ่าต่อยหมัด
Go, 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 go.
แม่แกหันหลังบ่อยเหลือ เกิน
Knee, knee, knee.
ดูครับคนได้นับตอนนี้อาการไม่ค่อยดีครับ กลายเป็นว่าคนโดนนับที่ไล่ถล่มครับ
Left knee.
โอ้โห เจ็ดอยู่เจ็ดไปอ่ะตกเวทีครับ ปลายยกที่สองอ่ะพยายามจะลุกขึ้นมาอ่ะเปิดยกที่สองครับ
End of round two. Third and final round. ยกที่สามยกสุดท้าย Forward, hands up, forward. Hands up, forward. Go, lock, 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 lock. Knee,
เอาละครับยกสุดท้ายแล้วครับ
knee. Go, again, knee.
คู่
Yeah, go, go.
แรกเปิดหัววันนี้ ครับ
Hands up, hands up, hands up.
เอส อาร์ซีสยามเรียลคอมแบทนะครับ
One, two, knee. Bang, hey,
มุมแดงก็คืออานิสบาส ลูน
Keep going.
นักชกจากอเมริกานะ ครับ
One, two, knee.
ส่วนน้ำเงินปานเทพศิษย์ครูเจี๊ยบนักชกจากประเทศไทยปานเทพได้นับยกที่สองนะครับ แต่ว่าอาการก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ
Knee, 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 knee.
เพราะว่าทางด้าน
Left knee.
อานิสบาสลูก็พยายามเร่งขึ้นมาครับ อาการก็ปอแปะปอแปะทั้งคู่ครับเพราะว่า นี่คือครั้งแรกของทั้งคู่นะครับ เป็นไฟแรกในชีวิตการชกมวยครับ ฉะนั้นเรื่องของทรงมวย ก็อย่างที่เห็นฮะใหม่เจอใหม่ครับ ใหม่แกะกล่องจริงๆ ตามนโยบายของรายการนี้ครับเปิดโอกาสให้มวยใหม่มาแสดงฝีมือครับ เป็นการเสริมกระดูกประสบการณ์เอายังไงครับ ทางด้านปานเพชร ปานเพชรได้นับแต่อาการอาการไม่ดีเลยครับณตอนนี้ โอ้โหไหวหรือเปล่าครับนาทีนาทีเศษครับเวลาที่เหลือ นี่ฮะอาการไม่ค่อยดีครับทางด้านปานเทพ คือหมดด้วยครับแล้วก็ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ายังไม่เป็นครับ อ่าไปก้มหัวแบบนี้เจอหมัดของอานิส อานิสฟันศอกครับ อ้าวหัวมุดออกนอกเชือกไปอีก นี่ฮะแม่แกชอบพันหลังครับทางด้านปานเพชร
Go, go! Knee, knee, knee,
มาต่อยต่อยต่อยครับ
knee! Don't, don't give up! Keep pushing, knee!
เหมือนจะหมดแต่ว่ามีลุกขึ้นมาอีกครับอานิต
Knee!
อาเสียเผาต่อยหมัด โอ้โหยกนี้เป็นยกที่อานิตทำได้ดีเลยนะครับถึงแม้ว่าจะโดนนับครับแต่ว่า พอหลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นเกมที่เขาออกอาวุธได้ชัดเจนกว่านะครับ ปานเพชรได้นับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ย สถานการณ์ไม่ดีครับ นี่โดนหมัดโดนหมัดอีกแล้วครับ โดนหมัดอีกแล้วครับโอ้รับเยอะเหลือเกิน ฟันศอกครับ ต่อยหมัดเสียบเข่าครับ ปลายยกสุดท้ายแล้วครับ อ่าอ่ามีแข้งครับมีหมัดปลายยกครับปานเพชรออกมาเร่งครับ เอาละครับหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวไปลุ้นผลกันครับคู่แรกวันนี้
Ladies and gentlemen, the judges have scored this bout twenty-eight to twenty-nine. twenty-eight to twenty-eight. And twenty-nine to twenty-eight. All three judges have scored this bout a draw!